นี่ได้แล้วหอยจิ๊บจี้ห้องหอยเล็บม้าครับ นี่อยู่สันเขื่อนยังวะ หอยปังบ่ โอ้โหกะกะกะโอ้ยยังวะ นี่เดี๋ยวจะเอาไปจ้ำดองกับปู ปู แซ่บๆนี่ จับมันเด้อ อ๋อนั่นอยู่นี่บ่
ขอเล่นขอนั่งเด้อปูเอ้ย
โอ้
เจ้าค่ะ
อ้าวปูสาดนั่งแล้วบัดเทนี้ มือนี้ออกมาหาอยู่หากิน ตามภาษา
แต่บ่กินดิบ
ขยะหลาย
ไปลาก
ครับผมกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับอย่าไปลงนะนี่ใส่ถุงมือเรียบร้อยเซฟฟิล์มของเฮาเฮ้ยใจเย็นใจเย็น นี่กระสอบ ตอนนี้ก็จะมางมหอยอะไรนะ หอยเล็บมือนางหอย
หอยเล็บอะไรสักอย่าง
หอยบ้านเขาเอิ้นว่าอย่างเกาะ
หอยกาบเอ้
หอยเล็บมา
ยหยุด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 
เอ้า
ให้ฟิล์มลงก่อนลูก
เอ้
โอ
โห หอ้ยหอยหอยหอยยังเกาะเขาเอิ้น
หอยกาบ
หอย หอยกาบอืมมันก็ หอยจิ๊บจี้
<laughs>
นี่โอ้นี่พอได้
โอ้ได้เยอะแล้ว
อ๋อ
ได้ผัดหนึ่งแล้ว
มันมันมันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหอยใหญ่หอยใหญ่ นี่หอยยังวะ หอยปังบ่โอ้นี่ เห็นบ่หนึ่งหน่วยแล้ว
แล้วจะกินนมแล้ว
เอาหอยฮะ โอ้โหกะกะกะโอ้ยยังวะโอ้ไปแล้วโอ้บ่ทัน
ปลาตัวใหญ่
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
กินแล้วบาดอยู่แล้ว
นี่ ได้แล้วหอยจิ๊บจี้ห้องหอยเล็บม้าครับ นี่อยู่สันเขื่อน นี่ครับ นี่อีกแล้วงามๆเลยอยู่กันเป็นพุงเลยเป็นโคครับ นี่เห็นบ่
อะไร
อ่าได้อีกแล้วเออครับ เอ้ครับพอได้ พอได้พัดครับพอได้พัดมื้อนี้หาอยู่หากินตามภาษา
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนดีๆ
วันหยุดครับ ตามใต้สันเขื่อนนี่แหละ เป็นฝ่ายนี่ครับผม
โอเค โอ๊ย คือพวกนั้นน้อย
ไป
นี่มนต์หาอย่าง น้ำตกนี่ไงนะพาไปเที่ยวน้ำตกนี่ไง น้ำตกบ้านฉาง
นี่ครับ
น้ำพรเล็กแค่ไหนที่นี่
วันนี้หาอยู่หากิน นี่ครับมางมหอยครับได้หอยจิ๊บจี้ครับหอยกาบหอยกาบบ้านเฮาหอยจิ๊บจี้ครับ
โอ้ เยี่ยม ระวังนะมีเหล็กเศษเหล็กเศษอย่างนี้
นี่แล้วก็หอย หอยเชอรี่ครับหนึ่งลูกใหญ่ๆอีกับปูตัวหนึ่ง นี่เดี๋ยวจะเอาไปจ้ำดองกับปู ปู แซ่บๆนี่ว่าอันนี้ก็ได้พัด
ไหนลูกหนาวไหมลูก
หอยเล็บม้าก็มี เออพอได้พัดครับได้พัดหนึ่งมือนี่มาแป๊บเดียว เห็นบ่
หนาวไหมลูก ทำไมไม่หมดไม่หมดยางอ่ะเมืองเนี้ยมีแต่เหล็กเด้อน่ะเหล็กเด้อน่ะ เศษเหล็กมีแต่เหล็กกระจิกสนิมเด้อบาดทะยักทั้งนั้นเลยดินี่
ลาลงมองงานละมองงานไม่ได้ละมองมองงานละ ลงมัน น้ำเลิกเป็นอย่างนี้มองงาน เลิกเป็นอย่างนี้นะลงมาแล้ว
ยืนปุ๊ บอกว่าอย่าให้หมวกเสีย
อยากผจญภัยครับ
โอ้ย
น้ำมันตื้นนึง
ต้องเอาข้างๆน้ำสกปรก มาถือเอาคู่หอยมึง มันมีตะเหล็กมันมีตะเหล็กมันน้าไปแล้วหน่อย
ไปเลย ไอ้โชว์ความฟิตไอ้โชว์ความฟิตกล้ากล้าเฮีย หนึ่ง สอง สาม ได้แค่นี้แหละ โอเคหาหอยต่อ โอ้นี่ผลงานมือนี่ ผักกระเฉดนี่ผักกระเฉดน้ำสวยๆกำมาไงพัดใส่น้ำมันหอย นี่มือนี่ นี่หอยหอยหอย โอ้ย นี่ได้หอย เออ หอยจิ๊บจี้ หอยจิ๊บจี้ หอยกาบมันเฮา หอยเล็บม้าก็มี อ่า อีปู
หยุด
นี่อ้าอีปูนี่ครับโอเคครับผมแบบนี้ก็ได้ได้แล้ว
ไปไหนรถมา
มันเป็นยังไง